จากกรณีมีการเผยแพร่เอกสารของกรมสรรพาวุธเกี่ยวกับการเดินหน้าโครงการจัดซื้อรถยานเกราะสไตรเกอร์ติดอาวุธ ห้าสิบ คัน ด้วยงบประมาณ สี่จุดห้า พันล้านบาท เป็นการจัดซื้อตามโครงการความช่วยเหลือทางการทหารจากสหรัฐอเมริกา ต่อมาได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอให้กองทัพตัดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำไปช่วยประชาชนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ล่าสุดแหล่งข่าวจากกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกได้ตัดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทัพบกแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่รัฐบาลสั่งให้นำเงินคืนคลัง เพื่อให้รัฐบาลนำงบประมาณมาช่วยแก้ปัญหาจากโควิด สิบเก้า ด้วยการชะลอโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ไปหลายโครงการ โดยเฉพาะได้ชะลอการจัดซื้อรถยานเกราะสไตรเกอร์ ที่เดิมทีเป็นโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเป็นโครงการของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนกรณีประกาศที่กรมสรรพาวุธออกมาเผยแพร่ดังกล่าวนั้น เป็นเพียงแผนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่การใช้งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับเหตุผลหลักที่ยกเลิกโครงการจัดซื้อรถเกราะล้อยางสไตรเกอร์ ห้าสิบ คันไม่ได้ เพราะเป็นโครงการต่อเนื่อง และเป็นการจัดซื้อระบบ เอฟ เอ็ม เอส เป็นไปตามความช่วยเหลือทางทหารกับสหรัฐอเมริกาที่เข้าสภาคองเกรสของสหรัฐเรียบร้อยแล้ว จึงต้องเดินหน้าโครงการต่อ รวมถึงโครงการนี้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไปแล้ว ทั้งนี้การจัดซื้อรถเกราะสไตรเกอร์ ห้าสิบ คันของกองทัพบกไทย ทางสหรัฐให้เพิ่มอีก สามสิบ คัน รวมทั้งโครงการกองทัพบกจะได้รถเกราะกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน เป็นไปตามความช่วยเหลือเพิ่มเติมในฐานะที่ไทยกับสหรัฐมีความสัมพันธ์อันดีทางทหารมาอย่างยาวนาน จึงได้รับการช่วยเหลือทั้งรถเกราะ รถติดปืนคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม รถพยาบาล รถผู้บังคับบัญชา และรถลาดตระเวน แหล่งข่าวจากกองทัพบกยืนยันว่าโครงการจัดซื้อรถเกราะเป็นไปอย่างโปร่งใสและดีที่สุด และเป็นไปเพราะความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยกับสหรัฐ ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ปฏิเสธตอบคำถามกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกระแสข่าวจัดซื้อยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์จากสหรัฐอเมริกา กล่าวเพียงสั้นๆว่าให้กองทัพบกเป็นผู้ชี้แจงเอง พร้อมปฏิเสธตอบคำถามสื่อที่ว่ามีความจำเป็นต้องซื้อในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่